ไม่ได้ไลฟ์เลย เฮ้ยได้แล้ว
แต่ปกติพี่ชอบรสช็อกโกแลตนะครับ
มันไม่มี มันยูนิครสช็อกโกแลตยังไงเนี่ย
Love วินบดอะไรเนี่ย
รบกวนทาง inbox หน่อยค่ะ
ทุกคนทาง inbox ด้วยนะทุกคน <laughs> เราจะไปข้อต่อไปไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ยอมตอบ inbox ของแอดมินนะครับ
ใช่ครับ
เรานั่งดีๆได้ไหมฮะ
มันถนัดอ่ะ มันนั่งสบายอ่ะ
แล้วทำไมเราไม่ใส่กางเกงขายาวอ่ะ
ไหมฮะ
ว่างดีไหมครับ
แต่วันนั้นกลับไม่ว่างครับผม
อ๋อ
ทำไมรู้ทำไมรู้คิวกันล่ะคะ
เพราะว่าผมจองคิวไปแล้วครับ
หนูหนูใจเย็น
ก็คือบางคนเนี่ยเก็บเงินสร้างบ้าน แต่เขาเก็บเงินแต่งเมียนะคะ
อยู่กับคุณพี่เก้าอี้ไม่ต้องแต่เจอพี่มิวก็จะเป็นแบบนั่งตักอะไรอย่างนี้
คือแสดงว่าเรารักเขา
รักครับ Let me be your essential นะครับผม ขอให้ฉันได้เป็นสิ่งที่จำเป็นของคุณนะ
All I want is you ครับ
แปลว่า
ทั้งหมดที่ฉันอยากได้ก็คือเธอ ชอบน้ำทะเลครับผม มันรู้สึกแบบสบายดีครับ ชอบแบบชอบลมชอบกลิ่นเลยครับ
เสียใจอ่ะ คิดว่าพี่มิวจะชอบเขาเสียอีก
ไม่ ก็ก็เพราะว่าพี่มิวไม่ชอบเขาแต่ชอบเราไงครับ
ผมนึกออกแล้ว
ไปห้าม
นึกออกแล้วผมขอแก้ได้ไหม
แก้ อ่ะให้ให้ลองพูดให้ลองให้ลองพูดให้ลองพูด
สตรอเบอรี่ครับ
พี่มิวยอมน้องไหมให้น้องแก้ไหม
ให้ยอมให้ยอมให้ยอม
ผมเกลียดฝรั่งนะ
เฮ้ยยอมกินฝรั่งตอนไหนอ่ะฮะ
มันต้องใช้เวลานึกไง
อันนี้ก็น่ารัก
ทำอะไรพี่ ทำที่เส้น
มาจี้เหรอครับ
ไม่บ้าจี้ครับ
จริงเหรอครับ
สมัยมีลูกสมัยมีลูกมีลูกน้อย
หลับไปแล้วหลับไปแล้ว
ใครตายครับ
มีคนตายหนึ่งคนครับใช่ไหมครับ
อยู่ดีครับผม ที่หลับในซีนไปเต็มที่เลย ผมไม่ได้หลับผมลุกขึ้นมาเปิดปลุกนาฬิกา
อ่านิ่งคือหลับต่อ
กับกินไม่ได้ทุกคน น้องทานไม่ได้นะครับ
ทานน้อง
ทานน้องไม่ได้ครับ
พวกเราเป็นคนคิดมาก เจ้าอะไรแค่แปรงฟันครับผม อะไรนะครับ อาบน้ำไม่เคยอาบด้วยกัน
เราลืมกอดกัน
รักที่ฉันมีที่ทนเก็บไว้มันนานเลยรู้ ว่า วันนี้เจ้าของ คือเธอ
กับรักพี่มิวไหมคะ
รักครับ
รักจริงๆเหรอคะ
ครับผม
เอ็นดูหนูรู้ไหม อยากดึงมากอดไว้
อยากบอกว่าฉันน่ะไปคิดกับเธอบ่อยๆฉันน่าจะแอบรักเธอหน่อยๆเก็บไปฝันไม่ใช่น้อย
너만이 나를 살게 해 가슴 뛰게 해 다친 내 맘에 문을
อยากให้ท้องฟ้านี้มีแต่ดาวอันพร่างพราย เติมชีวิตให้มีความหมาย
เพียงอะไรบอกฝันดีก่อนนอนเพียงแบบไหนเดาหัวเราบอกหอมหรือไม่น่าจะอยู่นานมาคือตลอดเวลาฉันต้องการใครก็เป็นเธอที่มาก่อน
เจอนะครับ แปรงฟันด้วยครับ
เราต้องไปทำเลย